เรื่องเล่าสายมู EP ที่ 20 วิญญาณเด็กให้โชค ในพิธีเด็กทำแท้งนะครับ ปีนี้เราอยู่ในพิธีเด็กทำแท้งครั้งที่ 7 นะครับ ปี 2567 นะครับ เรามาเล่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงอาจารย์ก้อย
ค่ะก็เคสนี้ก็จะเป็น โอนเงินมา หมายถึงว่าลูกค้าเราอยู่ต่างประเทศนะคะ1คน คนที่2โอนเงินมาคนที่3โอนเงินมาก็คือฝากรายชื่อของเพื่อนนั่นแหละ
3 คนนี้เป็นเพื่อนกัน
จ้ะ
ครับ
ก็โอนเงินมาแล้วคืนนั้นเขาก็ฝัน อันนี้มารู้ที่หลังนะคะคือคืนนั้นฝันว่าเด็กไปบอกตัวเลข3ตัวตรง3ตัวตรงนะไม่ต้องโต๊ดเลยรางวัลที่1 ถูกค่ะ3ตัวตรง
ถูกไหม ถูก ได้เป็นแสน
2คนนะคะไปบอก2คนที่ฝากรายชื่อเข้ามาส่วนตัวเพื่อนที่เป็นลูกค้าของอาจารย์เขาก็ถูกเลขเดียวกันเหมือนกันแต่อันเนี้ยจำไม่ได้ว่าเขาได้เลขจากไหนมา แต่แบบฮะ ฟังเขาเล่าให้ฟังตกใจมากเลยหลังจากหวยออกเขามาเล่าให้ฟัง เขาถูกหวย3ตัวตรงเด็กไปบอกเขาได้
ได้คนละเป็นแสนเดี๋ยว
ไม่ใช่เขาได้ประมาณ400,000เนาะ
โอ้โห400,000เลย
เยอะนะ
เดี๋ยวอาจารย์ก้อยลำดับก่อนคือวันที่ส่งเงินมาโอนมาทำบุญคือวันที่ 15ใช่ไหมแล้ววันที่16หวยออก
ค่ะ
แต่15เช้าโอนมาคืนนั้นฝันเลยฝันว่าเด็กวิญญาณที่ทำบุญให้น่ะไปบอกทั้งสองบ้านนั้นน่ะ
ใช่ เลขเดียวกันเลย
เลขเดียวกันเลย เอาไปบอก3ตัวทั้งคู่เลย
อยู่คนละบ้านนะ
อยู่คนละบ้านมีลูกของเขาทั้งคู่ต่างคนต่างไปบอกเขาก็ถูกหวยทั้งคู่นะแต่คนหนึ่งคนที่3ที่ลูกค้าเราเนี่ยที่โดยตรงอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ถูกเลขเดียวกันหมด
งงไหม เนี่ย
แล้วถูกกันไม่ใช่น้อยๆ400,000 ปาร์ตเนี่ยเด็กของเราบุญเมื่อเขาดีใจเขาได้บุญเอาให้โชคแม่ มันเป็นอย่างนี้แหละครับโลกของวิญญาณมันมีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นมากมายนี่ขนาดอยู่ต่างประเทศนะครับโซเชียลมันไปถึงวิญญาณเขาก็ดูเหมือนกันอาจารย์นึงบอกเลยเขาคงโดนจิตโดนใจกันเคสนี้ก็เลยถามเขานะจำได้แล้วอีก2คนมีคนหนึ่งที่อาจารย์คุยด้วยนะครับเขาบอกว่า เขาทำบุญมานะแต่เขาไม่รู้สึกเลยแต่มาทำกับอาจารย์เนี่ยทำแล้วรู้สึกเลย อยู่ต่างประเทศนะครับตัวไม่ได้อยู่เมืองไทยเราทำพิธีในเมืองไทยอยู่ต่างประเทศคุณก็รู้สึกได้ว่าได้บุญจริง นี่คือความมหัศจรรย์นะครับเทปนี้บอกแล้วโลกของวิญญาณมีอะไรอีกหลายอย่างเดี๋ยวไปดูต่อ EP ต่อไปครับ